ครับสวัสดีครับช่วงเช้าๆครับของวันที่ 13 มีนาคม 2567 ครับ นี่เป็นตลาดนัดงัวควายบ้านคำบงครับตำบลสะอาดอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ พี่น้องครับ ฝากพี่น้องที่ติดตามทางช่องครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆครับ มื้อนี้อยู่ตลาดบ้านคำบงครับนี่ครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งราคาควายนำกันครับ เริ่มสิคึกคักครับตลาด ควายก็เริ่มหลายขึ้นครับ งัวก็หลายขึ้นครับ เดี๋ยวไปเบิ่งราคานำกันครับผม โอ้อ้ายราคาแม่ลูกบ่ครับนี่
แม่นครับแม่ลูกลูกแม่ครับ
โอ้แม่ลูกแม่ครับ ราคาเปิดไว้หลายปานใดครับพี่
35,000ครับ
35,000ครับเป็นลูกของไผครับพี่นี่
ว่าลูกเบิ่มนะครับ
ลูกเบิ่มใบหลอดมีบ่ไอ้
บ่ครับ
ใบหลอดบ่มีครับลูกตัวแม่ครับนี่ครับ ความสูงแม่เพิ่นหลายปานใดไอ้
ได้35บวกครับ
135บวกครับเบิ่งดูครับเป็นสายได้ไอ้สายบ้านๆเฮาเนาะ
แม่นครับ
135ครับพี่น้อง อยู่ในสนามครับเป็น โคมแรกครับแหกมันมื้อนี้ควายหลายครับเบิ่งดูครับโคมน้อยๆก็หลายครับ เอาไอ้เปิดไว้ราคานี่ก็ยังคุยได้อยู่เนาะไอ้เนาะ
ได้อยู่ครับ
เอาฝากเบอร์ไว้นำเนี่ยไอ้
092ครับ
ครับ
135
ครับ
7077ครับ
ครับผม
ครับผม
เอาโทรมาได้เด้อครับเด้อหาท่านใดสนใจครับผม เบิ่งดูครับมีแตะโคมน้อยๆครับ โอ้โคมน้อยของไผแน่นี่ครับพ่อ
ผมเหรอครับ
พี่พ่อ สวัสดีครับ
ครับผมครับผม
โอ้มื้อนี้คือมีหลายแต่พ่อโคมน้อยๆนี่
หลายครับผม
มันเป็นโคมหรือว่ามันแยกตัวมาพ่อนี่
มันคอกเดียวนะครับ
คอกเดียวเนาะ
ครับ
เอาอีพ่อเอาตัวแรกดู
ส้มน้อย4-5 ตัวไล่ละ
เท่าไหร่ครับ
9,000ห้อง
โอ้9,000นี่คืออยากได้
แมน
โอ้อันซ้ำใดนี่พ่อ9,000นี่
แมนเหมือนอันนั้นส้มเนี่ยนุ่มๆน่ะ
นุ่มๆน้อยๆนี่ดิพ่อ
แมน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 
อ๋อเป็นนุ่มน้อยหมดตินี่
ครับนุ่มน้อย
นุ่มน้อยแม่สาวมีมันบ่พ่อ
มีน้ำกันสองแม่ครับ
อ๋อแม่สาวกันราคาเดียว
ครับราคาเดียวกันเลย
9,000ครับราคาห้องนี่ครับนี่ครับ แม่สาวน้อยเนี่ยตัวนี้ก็9,000ครับนี่ครับความสูงนี่สิประมาณเมตรเท่าใดพ่อนี่ เมตร16 17น่าจะได้อยู่ครับประมาณนี้ครับ ดูครับนี่ ราคา9,000ครับ
ซื้อไปขายกินกับพวก
โอ้อันนี้เป็นตัวปูครับนี่ครับ สองปูอยู่ครับ ส่วนแม่ก็
แม่เนี่ยแม่นะ20,000ห้อง
ตัวใดครับผม
แม่ลูกเนี่ยแม่
อ๋ออันนี้เป็นแม่ลูกเนาะครับเนาะ
ครับ
แม่ลูกโคมน้อยๆราคาเท่าใดก็พอ20,000เท่าใด
ครับครับ 20,000ห้อง
20,000ราคา
คนเดี๋ยวนี้
เบิ่งดูราคาห้องเนี่ยครับนี่ราคาอยากได้
มันไม่เห็นแม่เราเนี่ย
20,000ครับนี่ครับแม่ลูก
มันไปทางไหนวะ
นี่ครับแม่ลูกราคา20,000ครับ โอ้ลูกเป็นตะเลียงนี่แหละครับ เบิ่งดูครับ โอ้ แม่ลูกเป็นลูกภูครับนี่ครับราคาแม่ลูก20,000ครับนี่ครับ ส่วน แม่สาวน้อยๆนี่9,000ราคาห้องนะครับ แม่น้อยนี่ก็9,000ครับ แม่น้อยนี่ก็9,000ครับ เบิ่งดูครับโอ้ เป็นตาเลี้ยงนี่แหละครับผม
เอานั่นตัวนั้นตัวนั้นเหลือ 8,000 มองขายเลยนั่นน่ะ
เอาอีพ่อฝากเบอร์ไว้ให้พี่น้องเขานำเนี่ย
064 มีแต่ 4 ละ
ครับผม
061
ครับ
0051
ครับ
วันนี้ดีเด้อบ้านสกแค้นพุ่นละ
เอาอีพ่อบ้านโศกแค้นครับ
ฝากผู้
อีพ่อดีบ้าน ตั้งพุ่นละครับโศกแค้นทั้งฝากผู้เฮาพุ่นละครับ โอ้ มื้อนี้โคมหน่อยหลายครับ คุณพ่อสวัสดีครับพ่อเสือครับ
สวัสดีครับ
อีพ่อเอาจังใดมามื้อนี้คือเป็นตาเอาเถอะ
เทียบอยู่นี่บ่ได้แจ้งเทียบเราอยู่นี่
ผู้คือแม่นี่พ่อ
แม่ครับ
โอ้ มันคืองามเลยพ่อ
งามเป็นตาใน
โอ้
งามก็ผู้จับ
ราคาปานใดนี่พ่อ ราคาหลายปานใด
แค่ 35
35 ครับ โอ้ ความสูงร้อยเท่าใดพ่อ
ก็ 140 บวกอยู่ดอก
140 บวก
ครับ ประกันใน 140
รับประกัน
แม่สาวอายุปีกว่า
อายุปีกว่าๆ เนาะพ่อเนาะ โอ้ ความสูงเนี่ย
8 เดือน
โอ้ ปีกว่าๆ ครับ เบิ่งดูครับ แข้งขา เป็นสายใดพ่อ คืองามแท้
สายใดหัวหน้าพ่อมัน สายใดพ่อมัน
อ๋อ ท้องตีนโต อันนี้เป็นท้องตีนยาวครับนี่ครับ โอ้ แข้งขายาวๆ ซะ <laughs> เปิดไว้ 35 เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เอาอีพ่อฝากเบอร์ไว้นำนะครับ
082
ครับ
382
ครับ
6258
ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ
พ่อเสือ
พ่อเสือครับผม
บ้านท่อนน้อย อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น
เอา บ้านท่อนน้อย อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น
ผู้ใดสนใจทักมา
เอา สนใจก็ยังทักมาหาคุณพ่อแล้วครับผม
ขอนแก่น
โอเคครับ ขอบคุณครับคุณพ่อครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม โอ้ หลายตู้เลยครับพี่น้อง มื้อนี้ส่งหลายครับผม อ้ายสวัสดีครับผม
ครับผม
อ้ายเอาจังใดมามื้อนี้ มีบ่ครับของเฮา
ตัวนี้ผมบ่ขาย
โอ้ ควายแคระติอ้าย ได้แคระครับ
มุเจ้า
เบิ่งดูครับพี่น้อง
ควายเตี้ยครับ พ่อพันธุ์
โอ้ พ่อพันธุ์ควายแคระครับ
แข้วเต็มปากแล้ว
<laughs> จักปีครับพี่ซ้ำนี่
ก็สิประมาณ 4-5 ปีแล้วครับ
4-5 ปีดูครับ
4 ปีกว่าแล้วครับ แข้วเต็มปากแล้ว
สายอนุรักษ์ครับ พี่น้องเฮา
สูง 115 เซนนี่แหละ
115 ครับ มีหม่องตีบ่ครับ มีตำหนิบ่อ้าย
ก่อนตีแต่จ่อยครับ มันกินห้ำยกกล้วยแห้งนั่น เขาเจ้าบ่ให้มันกิน
โอ้ เป็นตาฮักนี่แหละครับ เอา
อ้วน
พี่น้องเฮาเห็นถามหาเรื่อยอยู่ครับ
ครับ
น่าสนใจครับ เอามาจักตัวอ้ายมื้อนี้
ได้มาตัวเดียวนี่แหละ
ได้มาตัวเดียว เอาฝากเบอร์ให้พี่น้องเฮานำแหน่ครับ
089
ครับผม
715
ครับ
1744 อันนี้ราคา
ครับ
29,000
29,000
ต่อรองได้ครับ
โอเคครับ เอา ราคานี่ก็ยังคุยกันได้เด้อครับ
ครับ คุยกันได้ครับ 29,000
เอาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ ครับ
สองข้างดี
เบิ่งใกล้ๆ ครับ
ขี่ได้ครับนี่
ขี่ได้พร้อมนะครับ
ครับ ขี่ได้พร้อม
อ้ายเราการันตีให้ครับผม
29,000 บาท
20,000
มันจ่อยครับ
29,000 อยากจอยครับเนาะ
ครับกินห้ามกินยังเป็นครับ
โอ้ค่อยแค่ตัวนี้แม่
เอาขอบคุณหลายๆครับอ้ายครับครับสวัสดีครับ โคมนี่
โอ้ย 083
ครับ
460
ครับ
1963
ครับเบิ่งดูครับราคาครับ
เดี๋ยวน้ำหลัง
19,000ครับนี่ครับ เบิ่งดูโอ้ย กล้วยหน่อยๆคือแขวเต็มปากแล้ว เออ
เอาน้อยนี่แหละเพื่อแก
แค่แท้มันบ่พ่อ โอ้
แต่มันใกล้มันใกล้แก่
ไก่แก่นะครับโอ้เบิ่งดูครับ ใจเล็ดตุนเลยครับพ่อ แม่ก็ดิประมาณสูงร้อย บ่ถึง130แล้วครับร้อยประมาณ125 26น่าจะได้อยู่ครับ เบิ่งดูครับ ลูกปูครับ ราคา 19,000ครับนี่ครับ เบิ่งดูครับ แม่ก็แคะครับ ลูกแห้งน้อย แต่ว่าลูกแขวเต็มปากแล้วครับ ท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาหาอ้ายเราได้ครับผม ราคา 19,000